สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ สวัสดีวันหยุดนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่กับเมนูอาหารเหมือนเดิมกับวันป่วยๆที่ยังไม่หายนะคะ วันนี้ ก็ทำไข่เจียวผสมไก่แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ใส่กะทิแล้วก็ทำอาหารทานตอนช่วงเที่ยง ส่วนลูกชายก็ป่วยอีกเหมือนเดิมมาจากโรงเรียน ถ้าเป็นเด็กไปโรงเรียนก็จะต้องติดหวัดติด อาการจากเพื่อนๆมาแล้วก็กลับมาบ้านอีกรอบหนึ่งวันนี้ก็ยุ่งๆกับลูกแล้วก็เข้าครัวทำอาหารค่ะ วันนี้เมนูข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ วันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆที่คนไทยชอบมาก ทั้งไข่เจียว นะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้คือจัดทำเอาแบบแบบฉบับแบบร้านอาหารทำสวยกว่าหรือเปล่าเนาะ <laughs> โอเคค่ะ อันนี้เมนูง่ายๆที่เราจะขาดไม่ได้นะคะ ก็จะมีซอสภูเขาเอ่อซอส หอยหอยนางรมนะคะ ซอส ซอสซีอิ๊วขาว แล้วก็พริกไทย ใส่เห็ดลงไป ใส่ไก่ ใส่มะเขือเทศ มีไข่เจียว ร้อนๆกินกับข้าวนะคะใส่ต้นหอมนิดนึงนะคะ แล้วก็ แล้วก็ต่อท้ายด้วยขนมหวานค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ หั่นมะม่วง แล้วก็ตั้งซึ้งข้าวเหนียว แล้วก็ตั้งกะทิ แล้วก็ผสมน้ำตาล เกลือ ผสมแล้วก็ราดลงไปทานสามีติดใจอร่อยมากค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เมนูง่ายๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ กินเสร็จแล้วนะคะ จะพาไปดูนะคะ ตอนนี้นะคะ อัปเดตนะคะ พริกนะใบเริ่มเหี่ยวก็เลยเด็ดใบเอาใบเก่าออกนะคะ มันก็แตกใหม่ค่ะ เสียงยัง แหบๆอยู่นะคะ ยังยังไม่โอเคเท่าไหร่ อันนี้ก็เหมือนเดิมใบโตขึ้น มะละกอตอนนี้ก็บางบางใบมันเริ่มหายไป นี่คือพริกนะคะ ส่วนหลังบ้านเนี่ย วันนี้อากาศช่วงช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่ามืดทุกวันอากาศครึ้มหนาวติดลบ หนึ่งถึงสอง องศาก็หนาว แล้วก็ตอนนี้ก็ลูกชายก็กลับมาไม่สบายอีกแล้วค่ะ ติดเชื้อแกสโตนะคะ เป็นอาการอาเจียน เพราะว่าไปโรงเรียนก็จะติดจากเพื่อนมา แล้วก็มามอบให้พ่อกับแม่อีกรอบนึงค่ะ แอนเองก็อากาศเปลี่ยนแปลงก็ยังไม่หายสองสัปดาห์แล้ว อัตโนมัตินะคะ เมืองไทยน่าจะมีนะคะ ถ้าหาซื้อไว้ก็จะสะดวกนะคะ เอาจานเคลียร์พวกเศษอาหารลงไปแล้ว ล้างน้ำเปล่านิดนึงนะคะ ให้มันพอพอสะอาดไม่ติดพวกเศษอาหาร แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ใส่ตัว น้ำยา ล้างลงไปในนี้ แล้วก็ปิดฝานะคะ แล้วก็ปิด กดปุ่มเปิดไฟที่สี่ number สี่เนี่ยนะคะ แล้วก็ปิดเครื่องทำงานอัตโนมัติค่ะ ประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ก็จะล้างให้อัตโนมัตินะคะ ถ้าบางอย่างมันคิดว่าเข้าเครื่องไม่ได้ก็จะมาที่ตัวที่ล้างจานเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปรักษาอาการข่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีงานรีดผ้าต่อค่ะ